สวัสดีค่ะโค้ชแอนนี่ค่ะ วันนี้จะให้ 2 กฎแห่งความรวยค่ะ กฎแรกก็คือ คุณจะต้องตัดสินใจเลือกชีวิตที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องการ การตัดสินใจเลือก มันจะต้องมาด้วยความรู้สึกที่อยากจะรับผิดชอบตัวเองค่ะ เพราะว่าชีวิตของโค้ชที่มาได้ทุกวันนี้ก็เพราะเป็นการที่ตัดสินใจที่จะออกจากมรสุมชีวิต เป็นการตัดสินใจ เพราะว่าจะไม่เอาแล้วกับชีวิตแบบนี้ อยากมีชีวิตที่ดี อยากมีเงินทองที่สามารถที่ช่วยใครก็ได้ทำอะไรก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ค่ะ สิ่งที่สองก็คือไอเดียของตัวเอง ไอเดียของคนอื่น เรารับมาพิจารณา แล้วก็หาทางที่จะทำให้มันเกิดผล ขอย้ำอีกว่า บางครั้งมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปทำอะไรหนักๆเหนื่อยๆ มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปทำอะไรเยอะๆ เพื่อให้ได้มันมา หาข้อมูลก่อนนะพอหาข้อมูลแล้วเนี่ยมันจะมีไอเดียผุดขึ้นมาอีกว่าอ๋อโอเค เป็นแบบนี้แล้วไปทำแบบนั้นก็ได้นี่ ไปนี่ก็ได้นี่ จริงๆแล้วความร่ำรวยความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยเงินทอง มันไม่ได้สร้างจากเงินนะ ดังที่โรเบิร์ตเคียซากิคนที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกรวยเขาบอกไว้นะคะ มันไม่ต้องใช้เงินสร้างเงินค่ะ มันใช้ไอเดีย ใช้ปัญญา ใช้การตัดสินใจ ใช้การรับผิดชอบในตัวเอง สร้างเงิน สร้างความร่ำรวย สร้างความสำเร็จให้คุณค่ะ